Welcome to Korea ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ราคา on a budget มาไซส์แบบใหญ่มาก เจนพกมาเองขวดใหญ่มาก ตอนนี้ก็คือเตียงที่เจนนอน นี่แหละความพิเศษที่มากับ Beauty Surgery เท่านั้นนะคะ ฮัลโหล เข้ามาค่ะ เข้ามาค่ะ ครั้งนี้นะคะเจนก็มาที่เกาหลีนะคะ มาในสถานะนี้เลย เจ้าของ founder of Beauty Surgery Agency ค่ะ Agency ส่งคนมาทำศัลยกรรมที่เกาหลีเพื่อให้เราสวยๆ ปังๆ นะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดู room tour นะคะ ว่าห้องพักที่เจนอยู่ที่เกาหลีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆ แล้วเนี่ยโรงแรมที่เกาหลีถ้าเป็นพวกย่านศัลยกรรมเนี่ยจะอยู่ตรงกังนัมนะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ราคา on a budget นะคะ แล้วก็มีพวกห้องครัวห้องน้ำอะไรเงี้ย ก็เลยจะพามาดูนะคะ ตอนนี้นะคะเจนก็อยู่ที่โรงแรมกังนัมแฟมิลี่นะคะ จะเป็นโรงแรมที่อยู่ตรงกลางระหว่างโรงพยาบาลบาโนบากิ และก็โรงพยาบาลวิวพลาสติกเซอร์เจอรี่นะโซนแรกที่เราจะเห็นเลยก็คือมุมนี้นะคะ จะเป็นมุมห้องครัวสามารถทำมามุมมาม่าได้เลย ถ้ามี kitchen มี pantry แบบนี้บอกเลยว่า work มากๆ ไว้ต้มมาม่ามีหม้อให้เลย ไม่ต้องขนหม้อมาเหมือนเจนตอนที่เจนไปรอบก่อนอะเจนไปเกาหลีตอนที่เจนทำศัลยกรรมอะจะต้องพกหม้อพวกมาม่าอะไรอย่างเงี้ยมาเองแต่อันเนี้ยเขามีให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยก็จะมีตู้เย็น ซึ่งตู้เย็นเนี่ย มาไซส์แบบใหญ่มากนะก็จะมีเครื่องซักผ้านะคะ อยู่ตรงนี้ด้วยเพราะงั้นเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพกเสื้อผ้ามาเยอะก็สามารถซักเองได้ แล้วก็จะมีไมโครเวฟอยู่ฝั่งนี้นะคะ เป็นแบบว่ามินิบาร์เนาะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูสิ่งที่สำคัญที่สุดของโรงแรมเลยนั่นก็คือห้องน้ำนะคะ ในนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำไซส์ประมาณนี้นะคะ มีการแบ่งแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งเลยนะคะ ก็จะมีซิงค์น้ำชักโครกนะคะ ชักโครกก็เป็นชักโครกขนาดใหญ่นะ แล้วก็เป็นแบบว่าญี่ปุ่นสามารถกดฉีดตูดอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุม shower นะคะ ปรับน้ำอุ่นน้ำร้อนได้เลย แล้วก็นี่เจนพกมาเองขวดใหญ่มาก ช่วงที่เจนมาเกาหลีช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ แบบเย็นๆผิวมันจะแห้งแสบคันมากๆนะ ถ้าจะใช้ของโรงแรมอ่ะจริงๆเขาก็มีให้นะ แต่ว่าเอาตรงๆเจนใช้ของโรงแรมที่ไหนก็ไม่เคยรอดเลยนะคะ ก็เลยรู้ตัวก็เลยพกมาเองนะคะ อันนี้คือ Be Nice Natural นะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็น English Pear and Freesia ก็คือ 98% Natural Skin Treatment Shower Gel นะทำให้ผิวชุ่มชื้น 12 เท่า ที่มาพร้อมความอ่อนโยนจากธรรมชาติ มี Natural Origin ถึง 98%แนะนำเลยสำหรับคนผิวแห้งและคนผิวแพ้ง่ายค่ะ อ๋อ แล้วตัวนี้มันจะมีสารสกัดเข้มข้นนะคะ จาก Fruit Essence แล้วก็คอลลาเจนด้วย เพราะงั้นนะบอกเลยว่าอากาศหนาวแบบเนี้ย work มากๆนะคะ แล้วตัวนี้จริงๆแล้วเขามี 2 กลิ่นนะ จะเป็นตัว English Pear นี้ใช่ไหม หอมมาก อีกสูตรหนึ่งเนี่ยจะเป็น pomegranate avocado นะคะ ก็จะเป็นสูตรแบบกลิ่นหอมๆ ธรรมชาติธรรมชาติ อันเนี้ยจะมีความเป็นแบบลูกพรุนกว่า หอมหวานกว่าอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ
ขนาด 450 มิลลิลิตร ราคา 169 บาทค่ะ
นี่ก็คือทั้งหมดนะคะของห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูโซนห้องนอนกัน แล้วก็ดูของที่เจนพกมานี่ก็คือกระเป๋าเจนเลย ก็จะเป็นรีโมวานะคะ อันนี้กระเป๋าที่เจนพกมาก็เป็นหลุยนะรุ่นนี้ แล้วก็มีหมวก Beauty Surgery คือเอามาหลายใบ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมีทั้งทีมตากล้องมากับเจนนะคะ แล้วก็น้องล่ามด้วยที่จะมาเจนก็เลยพกหมวกมาหลายใบนะ กระเป๋าทีมอีกแล้วกระเป๋านะคะ นี่ก็คือกระเป๋า Beauty Surgery นะ ซึ่งอันนี้เจนจะให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าทุกคนที่มาทำศัลยกรรมกับเจนอ่ะ ก็จะได้ฟรีชุดนี้ไปเลยนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีกระเป๋า First Aid ที่เราให้ลูกค้าทุกคนนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยในนี้ก็จะมีนี่นะคะ Cold Pack ก็คือที่ประคบเย็นนะคะ ของใหม่เลยเจนก็ซื้อให้ลูกค้าแต่ละคนไปเลยนะ จริงๆอ่ะโรงพยาบาลเขาก็มีให้แล้วแต่เจนกลัวไม่พอนะคะ เจนก็มีมาให้ด้วยนะคะ ในนี้ก็จะมีเอกสารนะคะที่เจนเตรียมให้คือถ้าเกิดลูกค้ามาเองเนี่ยพูดตรงๆว่าต้องเตรียมเอกสารเองมันอาจจะยาก เพราะงั้นในการมากับเอเจนซี่นะคะ เราก็จะเตรียมทุกอย่างให้เลย เวลาเข้าตมจะได้ผ่านง่าย ๆนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเจนก็จะมีนี่เลย guidebook นะคะของ Beauty Surgery ว่าเออลูกค้าต้องเตรียมตัวยังไง
หลังพักฟื้นทำยังไง แผนที่เกาหลีมีอะไรมีให้เที่ยวยังไง
นี่แหละความพิเศษที่มากับ Beauty Surgery เท่านั้นนะคะ ในนี้ก็จะเป็นกระเป๋า Jewelry นะคะ เจนก็จะพกของช่วงนี้อินของ Mary Jane ก็จะมี Mary Jane ค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็เป็นแบบเพชรเพิร์อะไรใช่ไหมน่ารักนะคะ เป็นกระเป๋าเก็บ Jewelry ของเรานะ แล้วก็นี่ไฟแบกกับ Vita Action นะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมทำงานของเจนก็จะมีโต๊ะทำงาน AirPods iPad ใช่ไหมประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็คือเตียงที่เจนนอน ห้องที่นี่ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะอ่ะ makeup เดี๋ยวนี้พกมาแค่นี้เองเจนก็พกมาแต่ cushion จริงๆ ก็ตอนนี้ก็ใช้ซูวาซูอยู่นะคะ แล้วก็เทริเพล่านะ และอันนี้เพิ่งซื้อมาเลย Lily by Red นะคะเนี่ยขนตาคือเวอร์มาก เด้งมาก Please Cosmetic ก็เอามาด้วยนะคะ อยู่กับเราเป็นมัสคาร่าของพี่ Wonder Peach เนาะก็จะประมาณนี้ อ๋อ อันนี้เพิ่งซื้อเมื่อวานเองใช้ดีอยู่นะ เป็นที่ดัดขนตาของ Laneige นะคะ คิดว่าเฮ้ยจะกองแกงแต่พอใช้แล้วแบบดีเลิศนะคะอ่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็น makeup bag เหมือนกัน เป็นที่เก็บแปรงแต่งหน้านะคะ เจนใช้ของ Picasso นะ ซึ่งก็เป็นของที่เกาหลีเหมือนกัน คือสามารถไปดูที่ drugstore ของ Olive Young ก็ได้ บางสาขามีบางสาขาไม่มีนะคะ ก็ลองดู ให้ดูนิดนึงว่าดิฉันซื้อของ Olive Young มาเยอะมากๆนะ ก็ไว้เดี๋ยวเราไป haul วิดีโอกันที่บ้านแล้วกัน ใครอยากดูขาดเลยหนักมาก ใครอยากดูคลิปวิดีโอนะคะ haul เครื่องสำอางจากเกาหลี ก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาเปิดกันดูว่า ครั้งนี้เนี่ยเราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบนะ ถ้าชอบคลิปนี้อยากดูคลิปหน้าที่เราจะมา haul วิดีโอเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Facebook แล้วก็ Instagram แล้วก็ YouTube ของช่อง Jane Soraya ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย